เมียต้องมาจากโชว์แถวพัดพงแน่นอน
จริงๆนี่
คมมากเลย
ไอ้บ้า
นี่
โดนเครื่องมือหมอนี่
อันนี้คลอดอันนี้ทำคลอด
เอ
อ่า
เออ
อ
ครับผม
ไม่ อันนี้อันนี้โดนยิงปืนลูกซองยิงจากข้างหลัง
เบอร์สิ่งยิงจากข้างหลังครับ
โอ้โหทะลุเลยเหรอ
นี่ถ้าทาง
ตอนสมัย
ขา
เป็นคนที่โชคชนสุด
เด็กๆเมื่อไปรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
ขาเขยนี่หักมาหมดแล้ว
เกิดจากเพื่อนครับเขารักเพื่อน
เพื่อน ใช่
เพื่อนเขาเนี่ยไปสอยกางเกงในห้องข้างๆมาแล้วยามเห็นยิงนี่บอกเฮ้ยใครทำเพื่อนกูตั้ม
ไปช่วย
นี่ช่วยคนสอยกางเกงใน
ไปช่วยก่อน
ไม่
ประวัติศาสตร์มาก
คือ
ประวัติศาสตร์แมน
เฮ้ยนี่เรื่องจริง
คือ คนสอยไม่เป็นไรแต่คนดมคือใคร
ไม่ใช่
เขาครับ ไม่งั้นเขาจะเดือดร้อนแทนทำไม
คนอาจคนอาจจะ
จำ
ครับ
หัวเราะ
อะไรวะเนี่ยฮะ
คนอาจจะหัวเราะว่าจริงไหม
เอ้ย
จริงนะครับ
จริงจริง
จริงครับ
เล่าไป
ครับ
ตอนนี้คดียังอยู่ที่สอนอดินแดงเลยครับตอนนั้นปีพุทธศักราช
ไอ้ที่ยิงข้างหลัง เพื่อนเขาที่เพิ่งลงไปเมื่อวานที่ไอ้ที่มีไอ้เสื้อชั้นในเป็นหมื่นน่ะเพื่อนเขา
ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตอนนั้นเหตุเกิดที่
ผมเพิ่งเกิด
แฟลตดินแดงครับ
เป็นเด็กแฟต
ปั้งเสียงมาบังเพื่อนวิ่งมาเลยไอ้ปั้นมันตีกูเข้าไปช่วยเลย
แล้วเพื่อนถามเพื่อนเลย
ใส่กันยิงปั้งเข้ามาโอ้โห
นี่นี่รักเพื่อนมากขนาดนี้ฟังพี่หอยบอกแล้วว่าพี่หอยพยายามมาสื่อให้เห็นว่า ชีวิตของเราเติบโตมาเนี่ยมันน่าจะสอนให้เห็นว่า
โอ้ถ้าพี่เป็นอย่างนั้นวิลลี่เป็นอย่างนี้พี่เปิ้ลเป็นงี้ไอ้นี่ก็ระบุพันธุ์ไม่ได้เลยสิ
อืม
ไม่สามารถระบุพันธุ์ได้เลย
ผมพูดตรงวันนี้นั่งที่ผิด
อืม
ถ้าพี่เปิ้ลนั่งตรงกลางและพี่หอยนั่งตรงนี้
เหรอ อืม
อืม
ผมจะสามารถวิเคราะห์ได้ถูกเพราะมันเป็นเลเวลเดิม
ว่า
อืม
เป็นยังไงฮะ
มันจะไล่มา
มันเป็นอย่างนี้
ปึ้
อืม
พี่วิลลี่พี่เปิ้ลและพี่หอยตัวเล็กสุด
ง ปึปึ้งปึ้งอ๋อ
แต่วันนี้พอมานั่งอย่างนี้เปลี่ยนมันเป็นขึ้นเว็บ
มันเลย error
มันเลยทำให้พี่วิลลี่สูงแล้วพี่หอยดูสูงตามไปด้วย
เออ อ๋
อืม
เพราะหลังๆผมรู้ว่าพี่เริ่มไม่ค่อยมีความสำคัญในบริษัทแล้วล่ะ
อ อ๋อ
อืม
พูดมาตั้งนาน
จะเข้าเรื่องนี้ <laughs> พูด
อ๋อเหรอ
วันนี้ที่เชิญมาเนี่ย
อ้อมๆมา
อื
ประเด็นนี้แหละ
ม
เออ
พี่
อืม
มึงลืมกลัว มึงพวกมึงอยากทิ้งกู
เดี๋ยวก่อน เออไม่กล้าทิ้งหรอกไม่กล้าทิ้งฮะ
ไม่ไม่ไม่อยากให้พูด dialogue นี้
อะไรนะ
อยากอยากให้พูด dialogue นี้จริงๆกับเขาสองคนพวกมึงสองคนกาทิ้งกู
ว่า พวกมึงกะทิ้งกูเหรอ
อื
นี่เรากำลังเล่นลิเกกันอยู่เลย
ม
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
ไม่ พี่หอยพี่หอย
ฮะ อะไร
เมื่อมึงอาจจะทิ้งกูละ
มีบอกหมดด้วย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเหมาะแล้ว
จริงๆ
นี่คือผลจาก
เหมาะแล้ว
พี่
การดมกาวตั้งแต่เด็กนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้
คือคือนุช
เฮ้ย
คนที่ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มพูดจริงๆพี่เลิกหรือยังถามจริง
คนที่
ไอ้กาวเนี่ยแล้วดมกาวอะไรไหม
กาวอะไร
กาวยูฮูดู คนบ้าเลยเขาทำงานที่ออฟฟิศไอ้นี่เอาก็เอากาวยูฮูมานั่งดม
เป็นเด็กกิจกรรมเว้ย เป็นเด็กกิจกรรมเว้ย
คนบ้าอะไรดมกาวยูฮู
ประธานนักเรียนเว้ย
นี่
กาวเหลือบ่อย
นุชที่เรารู้เพราะอะไรป่ะเพราะว่าคนที่ใช้สตางค์เป็นเนี่ยเรา
เพราะ
อืม
สังเกตจากพี่หอย
อืม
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 พี่หอยจะเป็นคนที่
ไอเนี่ยนะใช้สตังค์เป็น
ก็เขาก็ให้คุณพ่อคุณแม่เขาดูแลความสุขของตัวเองเล็กน้อยบ้างให้
อืม
อ่า
รางวัลกับชีวิตพี่วิลลี่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่
อ่า
manage ทุกอย่างได้อยู่แล้วดูแลครอบครัวคุณแม่แม้กระทั่งน้องสาวหลานเหลินอะไรผมเห็นแต่พี่เนี่ยเป็นคนที่ใช้ตังค์เปลืองสุด
อืม
ถึงต้องยืมตังอะไรอย่างเงี้ย
คุณรู้ได้ยังไง
รู้สิ
คนที่ใช้ตังงี่เง่าที่สุดนะ
คือใคร
คือไอ้นี่
พี่หอยเหรอ
วันๆเนี่ยตังมันน่ะหมดไปกับค่าทำเล็บ ค่าทำผม ค่าต่อผม
เสื้อผ้ารองเท้า
ค่าเพ้นค่าเสื้อผ้ารองเท้า
รองเท้า รองเท้าจริงจริง
ประจำในแถบศรีวราเนี่ยนะ
แว่นตาแว่นตากันแดด
อืม
ในแถบแว่นตาแว่นไม่ไอ้แว่นตากันแดดผู้หญิงเขาไม่ใช้กันไอ้นี่หมดไปกับแต่แต่ละเรื่อง
อ๋อ เขาเป็นคนแต่งตัวจัดดูจากวันนี้เป็นต้น
โฟรถโฟ
ร้านทำผม
ไปจีบ
อืม
ร้านทำเล็บแถวแถวศรีวราเนี่ยพอสิ้นเดือนเอาแล้วโทรหาแล้วพี่หอย
ผู้หญิงไปจีบผู้หญิง รถโฟ ซื้อรถซื้อรถ
จ่ายค่าทำผมด้วย เจ็ดพันเจ็ดร้อยอีกร้านหนึ่ง
ซื้อรถซื้อรถจีบหญิง
สองพันแปดร้อยอีกร้านหนึ่งสี่พัน
ซื้อรถจีบหญิง ซื้อรถซื้อรถจีบผู้หญิง
แล้วซื้อรถด้วยนะ
ให้กูนั่งแท็กซี่หรือไง
พี่เก่ง
นี่เหมือนช่องสี่บางขุนพรหมเลยสมัยก่อนมีกระซิบข้างหลังเนี่ยซื้อรถด้วยซื้อรถด้วยแล้วก็คอนโดด้วยคอน
แล้วก็
แล้วซื้อ
โดด้วย
ทำตามด้วยนะ
รถ แล้ว
เรื่องของเรื่องคือพูดตามด้วยนะ
แล้วมันซื้อ มันซื้อรถแต่ละคันนะ
แล้วก็พูดตาม
ไม่เคยได้ขับเอง
ทำไมอ่ะ
ให้หญิงหญิง
ให้หญิง มีปัญญานะเว้ย มีปัญญา ขับรถเนี่ยให้หญิงขับตลอด รถตัวเองแล้วรถรถเปิดประทุนทุกคันนะฮะ
เออใช่
เออแล้วตัว
แล้ว
รถ
เองถามนั่ง
ที่ตัวเองอ่ะ
สปอร์ต
แท็กซี่ใช่
ตัวเองพี่เปิ้ลเนี่ยพี่หอยไม่
ใช่เออ
นี่
แก้ต่างเขาใช้ตังค์เก่งกว่าเปล่า
ไม่เขาใช้ตังค์เป็นเงินเนี่ยค่านมลูกยังไม่พอเลย
เออ
อืม
กระแดะนั่งปอด
ซื้อแต่รถนี่ซื้อแต่รถ
ซื้อรถปอด
เออคนนี้ขับรถ
สปอร์ต
อ่ามีเงินซื้อไม่ได้นะ
แพงด้วยนะเนี่ย
สปอร์ตตลอด
ครับมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับ
เออซุปเปอร์คาร์ด้วย
ต้องต้องอะไรด้วยครับ
ต้องโง่ด้วยครับ
นะ
ขับแต่รถสปอร์ต
ขับแล้วแล้วหนวกหูตัวเองอ่ะเครื่องมันแรงไงไม่เคยขับซึ่งมันเป็นธรรมชาติของพอสที่เขาทำเครื่องไป จอดรถไฟแดง เครื่องดับ พยายามเปิดวิทยุเพื่อที่จะให้เสียงกบ
กบเสียง
รีบโทรถามเออศูนย์พอสพี่พี่พี่เครื่องรถเป็นไรอ่ะรถทำไมเครื่องมันดังจังอ่ะ เครื่อง
ผมว่าถ้าพี่ไปบ่นเรื่องนี้พี่ย้ายไปอยู่
เครื่องมันเครื่องมันอยู่ตรงนี้เครื่องมันอยู่ตรง
แล้ว
กับเมียที่ต่างจังหวัด
นี้
แล้วแล้วแล้วเครื่องมันอยู่ข้างหลังไง
เถอะ
แล้วแล้ว
รถปกติเครื่องอยู่ข้างหน้าไอ้นี่เครื่องอยู่ข้างหลังพอเร่งที
เออ
ร้อนไง
แล้วแล้วไม่ใช่แค่นั้นพอพอมาจอดที่ออฟฟิศถามเฮ้ยหอยมันเครื่องดังมันดังอย่างเงี้ยเหรอพี่
เออกันได้ไง
เออ
แล้วพี่เปิ้ลก็เดินลงมาแล้วไปฟังตรงไอ้ข้างหน้าเฮ้ยเครื่องแม่งไม่ดังเลยว่ะ
อยู่ข้างหลัง
ข้างหน้ากระโปรงหน้านะไม่มี
ไอ้ข้างหลังมันต้องมันต้องมีปัญหาข้างหน้าเครื่องอยู่ข้างหลังไอ้ควาย
แต่ขับฟอส
เฮ้ยหอยเครื่องแม่งไปไหนวะเครื่อง
เพราะ
วันแรก
แม่งเงียบเครื่องเงียบ
เพราะ
วันแรกเปิดกระโปรงหน้าจะดูเครื่องรถไม่มีเครื่องวิ่งได้ไงวะ
เครื่องเครื่องไปอยู่ข้างกลางไอ้นี่ก็โอ้ยเครื่องดังไอ้บ้า
พี่พี่วิลลี่ไม่เตือนเรื่องซื้อรถบ้างอ่ะ
เออ
ไม่ได้หรอกเขา
ไม่เตือนบ้างอ่ะ
นี่คุณระดับพระเอกขับอะไร
ชอบเขาชอบ
โตโยต้าแคมรี่
เออ
ไฮบริด
อืม
แค่นั้นเองคนนี้เขารู้จักใช้ตังค์
คิดดู ใช้ตังค์
ใช่
นี่ผมเคยเจอทีหนึ่งตอนนั้นเขาซื้อเบนซ์คันแรกเบนซ์สปอร์ตป้ายแดง
เออเออ ซี แอลเค
สีเงินเนี่ย ซี แอล
ซี แอลเค
เค
ซี แอล เค
ซี แอล เคเจอร้านหน้าหน้าหัวปลา
อืม
โอ้แล้วไปกินหัวปลาด้วย
ร้านหัวปลาโชคสี่เฮ้ยพี่เปิ้ลเขาชอบอย่างนี้
อ่า
เขาชอบแบบแบบ create งานเราต้อง
เอาซี แอล เค ไปกินหัวปลาเลย
ใช่ ป้ายแดง
ธรรมดา
เราก็เจอกันแบบเรากำลังจะไปทานเขากำลังจะกลับ
อ่า
เราก็งงว่าเขาไปนั่งทำไมในรถนานๆป้ายแดง
อืม อืม
เราก็เลยเดินไปดู เหงื่อแตกมากเลย
ทำไมอ่ะ
เอซีโอเค
เหงื่อแตกอยู่ในรถ
คือรถเนี่ยมันรุ่นใหม่เนี่ยระบบมันคือมันกดสตาร์ทเนี่ย
เออ
ผมเมาจัด
หากุญแจไม่เจอ
จริงเหรอ
เนี่ย
แล้วถามเด็กรับรถ
พี่เนี่ยไม่
แล้วถามเด็กรับรถบอก
ไม่
ไอเด็กรับรถมึงขโมยรูกุญแจกูเหรอ
ถามนม นมถามผมถามผม เฮ้ยเฮ้ยนม ที่ไหนตั้งแจตกว่ะ
โอ้เมาหัวปลา
โอ้ ผม
แสดงเป็นเป็นปลาปลาไม่ใช่เห็ดเมา
โอ้ไม่แล้วเหงื่อ พี่นี่เหงื่อ
เหงื่อท่วมตัว
เหงื่อแบบเหงื่อเยอะมากอะคือคนแบบกำลังเพิ่งดื่มไปอย่างเงี้ยแล้วกลับอย่าง
เออ
เออ
เงี้ย
มันปรับปรับไม่เป็น
ดื่มคนเดียวดื่มคนเดียว
ปรับไม่เป็น
เออ
เราก็แบบเฮ้ยพี่เปิ้ลนี่โหโคตรเท่ว่ะขับรถสปอร์ตมาแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่งโหเสื้อเสื้อเสื้อเปียกเลย
หาไม่เจอ
เออใช่
แม่งใช้กด
เออว่ะ มันจำได้ไงวะ
พี่เปิ้ลเหยียบเบรก
น่ะ
เหยียบเบรก
ไหวไหมอ่ะ
เหยียบเบรกแล้วกดอาศัยอย่างงี้
ไอ้หนุ่มก็มาช่วยใหญ่เลย
โอ้
พี่กดตรงไหนวะแอร์ เอ ซี เอ ซี พี่กด เอ ซี เปล่าพี่พี่กดขึ้นกดลงเอ้าพี่ลองกดปุ่มนั้นกดตรงนั้นเสร็จปุ๊บอืมเอ้า
ไม่ใช่ กดนี้ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่กดมา
เออ
กดเออไปกันใหญ่เลย
โอ้โห
เออ
โอ้ย
ไอ้ระบบไอ้ระบบ ที่นั่งมันกดข้างหน้าเหรอ
เบาะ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 
เบาะปรับ
บอกมันมี
มันมี
เบาะ
ข้างๆมันข้างๆข้างข้างหน้าไม่มีนี่ซื้อซาเล้งหรือเอสเคเนี่ย
มันมีมี ไม่
เออ
กดไปเรื่อยอะกดไปหาที่
เบาะอยู่ข้างหน้าได้ไง
มีแต่ความบันเทิงตลอดเวลาครับ
กดไป
ใช่รู้จักใช้
ใช่
แน่นอน
เงินต้องวิลลี่ขับรถแต่แต่เรื่อง
อ๋อเป็น Family Man รู้จักใช้เงิน
ใช
ถูกต้องแต่อย่างหนึ่งที่เขาเขาสิ้นเปลืองมากคือ
่
คืออะไร
คือซื้อปลา
ชอบปลาพี่
ปลาคาร์ฟ
จริง
โอ้
ปลาคาร์ฟ
ไหมครับพี่
อุ้ยเหมือนนุชเลย
ใช่ไหมซื้อมา
ซื้อปลาคาร์ฟใช่
ปลาครับ
เหมือนนุชเหรอ
สัตว์เลี้ยง
ซื้อปลาคาร์ฟมาเนี่ย
พวกสัตว์เลี้ยงนี่แม่งไม่เกี่ยวกันเลยนะพูดถึงอ่ะ
ขอโทษปลาคาร์ฟนี่ไม่ใช่ปลานิลนะราคาตัวหนึ่งนี่วีออสคันหนึ่งนะครับ วีออสป้ายแดงด้วยนะ
เฮ้ยแต่เราตัวเล็กๆเราตัวเล็ก
ตั้งหลายแสน
เราก็ซื้อตัวเล็กๆอันนี้เขาก็บิ้ว
ต้องพูดง่ายๆว่า
แล้วเชื่อไหมปลาคาร์ฟเนี่ย
เขาก็บิ้วให้เป็นรายการไง มันทีวีไม่ต้อง
มันจ่ายมาตั้งหลายแสนซื้อมาตัวเบ้อเร่อนะแต่ไม่ได้ซื้อสมองมาด้วย
ทำไมอ่ะ
แม่งว่ายได้สองวัน ตายติดอยู่ในรูท่อเว้ย
ไอ้นี่เอาอีกแล้ว
หัวมุดเข้าไปอยู่ในรูท่อเนี่ยดิ้นอยู่ อย่างสวยเลยนะอย่างสวยเลยดิ้นจนกระทั่งตาย
ตายไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอพอตายแล้วเป็นไงร้องไห้
ตายไอ้นี่ก็ อุ้ย ร้องไห้มันก็หายใหญ่
ทำงานไม่ได้ทำงาน
เออ
เออ
ไม่ได้ทำงานไม่ได้
ทำงานไม่ได้ยังยัง
แพง
นี่
รักปลามาก
แพง
แล้วมันหายไปไหนวะกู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 เรียกใหญ่เลยนะ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
ปลาปลา
เรียกปลาคาร์ฟนะ
เหมือนหมา
เรียกปลาคาร์ฟไปนะ
เออเรียกปลาคาร์ฟปุ๊บไม่ได้แล้วใส่ชุดดำน้ำเลย ปุ๊บ
มีแท้งด้วยโน้ต
ไม่เขามี
จริง
มีแท้งด้วย
แท้ง
เหรอ
จะไปกู้ชีวิต
บ้านเขานี่ลึกสามเมตร
ลงไปกู้ชีวิต
บ่อมัน
อ๋อบ่อ
ปุ๊บ
ลึกมาก
ลึก
ปุ๊บลงเลย
ปึ้ม
ซุ่ม
เป็นเรื่อง
ขนาดใช้สน็อกก็ขนาดใช้ที่ออก
ภาพเย็นหลี
ยังว่าอย่างนี้เลยเหรอ
เย็นเย็นหลีอยู่อยู่อยู่บ้านชั้นชั้นห้า มองลงมาปกติมันจะเห็นหลังปลาคาร์ฟเห็นหัวนี่ไอ้ตัวอะไรวะ
เออ
เย็นหลีให้หลุย นั่นพวกขู ลูกครึ่งไง
เมียผม
ไม่ใช่
เมียผมเป็นลูกครึ่งไม่ได้เป็นฝรั่ง
พวกกู ปึ๊บไอ้นี่ดำเลยหันไป โผล่ขึ้นมาดำ
ร้องไห้ปลาตาย
ปลาตายเห็นตำตาเลยอุดเข้าไปอยู่ในท่อ
เออ
แล้วปลาปลาตายไม่เท่าไหร่พอปลาตายเสร็จ
หนึ่ง เออ
วิลลี่ก็เสียใจมากก็ร้องไห้บอกเอ้ยแหมซื้อมาชื่อชื่อชินจังปะตัวนั้นชิน
ใช่ชินจัง
ตั้งชื่อด้วย
จังชื่อชินจัง
ชินจัง
จริงจัง
เพราะมันมีเหมือนมีคิ้วดำๆก็เลยให้คนข้างบ้านเนี่ยช่วยเอาไปฝังหน่อยบอกแม่บ้านเอาไปฝังหน่อย
ปลาชื่อชินจัง
ครับ
ก็ขับรถออกไปข้างนอก
เออ
ครับ
ตอนเย็นขับกลับมาหน้าบ้านตรงกันข้ามปลาคาร์ฟตัวขนาดนี้โดนแบะเป็นสองข้างมีกลิ่นน้ำปลาออกมาด้วย
ว้า
เล่นทิ้ง
<laughs> มันเอาไปกิน
เอาไปตากแห้ง
แล้ววิลลี่แทบน้ำตาไหลเพราะมันกินไม่ได้วิลลี่ใช่ไหมมัน
เราแบบว่าไม่ให้ กลัวกลัวกลัวเราอาจจะฉีดยาเขาอะไรต่ออะไรไงเอาไปกินแล้วเดี๋ยว
เออ
แต่สามคนนี้เป็นจิตคนจิตใจอ่อนโยนมากนะ
เกิดเป็นอะไรขึ้นมา ใช่แต่ถ้าถ้าอยากดูต้นลีลาวดีต้นละสองแสนหนึ่งเนี่ยต้องไปบ้านเขา
อืม
โอ้โห
โอ
หินก้อนหนึ่ง้ก้อนละเจ็ดหมื่นห้าสี่หมื่นแล้วก็มี
สี่หมื่นเจ็ดหมื่น
ทุ่มทุนขนาดนั้น
ต้นอะไรนะ โอ้โห
ไม่ใช่หรอกครับ โง่ครับ
อีกแล้ว
<laughs> ต้นลีลาวดีอะครับสองแสนหนึ่งครับยืมเงินผมเองเลย
มัน
วันที่วันที่เขา
แหมกู
ทำไมพี่
บอก
นี่กูยืมเงินมึงทุกอย่างเลย
แล้วจริงไหมล่ะนี่หอยพี่
ทุกอย่างเลยนะ
เช้า
พี่ก็วันนั้นเขาทำบ้านเราก็สงสารบอกหอยพี่
เออ
พี่ยืมตังค์หน่อยเดี๋ยวพี่พี่พี่ซื้อต้นไม้เราก็นึก
ครับ
ต้นต้นเท่าไหร่พี่สองแสนสองแสนหนึ่งประมาณเนี้ยพี่เราก็นึกถึง ประมาณสี่ห้าคนโอบ
ครับ
อืม
แบบต้องมาแน่พอปุ๊บอ่ะเซ็นไปให้อ่ะได้พี่ไปดูที่บ้านแอบขับรถไปดูที่บ้าน
เป็นไง
คุณเนย
แค่เนี้ย
ลำต้นแค่นี้เท่านี้จริงแล้วก็มึบแล้วก็มีกิ่งสองกิ่งง่อยๆ
อ๋อ
สองแสนหนึ่ง
โอ้
โง่ใช่ไหมครับหรือโดนหลอก
ทำไมอ่ะพี่เปิ้ล
ไอ้นี่
เขาจบ
ไม่
ไม่ไม่
งานศิลปะ
ไม่เขาเขาไม่มีรสนิยมทาง
นี่นี่ นี่ถ้าได้ฟังพี่เปิ้ลตอบคำถามนี้จะรู้ว่าพี่เปิ้ลเป็นคนที่ฉลาด
เออ
อืม
และคมคายมาก
อ่ะพี่เปิ้ลต้องตอบ
คือ
ต้นไม้เนี่ย
มันเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่ง บางคนเนี่ยบอกว่า
อืม <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
บางอ่าบางคนบอกงานอาจารย์ถวัลย์ เขียน
เออ
ห้านาทีเสร็จ
มันคือ มันคือพลัง
เออห้านาทีเสร็จขายสิบล้านบาท
มันคือพลัง
กับอีกคนนึงให้ฟรีบางคนก็ไม่เอา
พี่เปิ้ลบอกเลยว่าการที่เราจะเป็นเพื่อนกันได้ยาวนานขนาดนี้
อ่าฮะ
จริงๆแล้วมันต้องมีอะไรบ้างคำว่าเพื่อนเนี่ย
เออ
สามอ สามอเนี่ยมีความ
ใช่
ครับ
สำคัญมากที่เราจะอยู่ด้วยกันได้อแรก
ครับผม
อ่า
คือ
อดทน
นั่นฟังดูนะครับมัน
อดทน
ครับ
ต้องมีความอดทน
ครับ
อ่า
ใช่
อันที่สองคือ
อดกลั้น
อด
อดกลั้น
อด
ใช่
ครับ
กลั้น
อดกลั้นครับ
ต้องอดกลั้นไว้
อดออมแน่เลย
อัน
อืม
ครับและอันที่สาม
ที่สาม
อดสูครับเราจะอยู่กัน
มันอยู่กันอย่างอดสูเรียกได้
สูต่อไป
ครับไม่มีหน้าไปป่ะไม่มีหน้าไป
ว่า
โ
ไปคุยกับใคร
เอาจริงๆ
ถ
แล้ว
แล้ว
เอาจริงๆ
พอครบพอครบยี่สิบปีเราจะมีอที่สี่คือ
เอาจริง
เออ
อดอยาก
อยาก
ไหวไหมเนี่ย
เออ
ไหวครับไหว
ไหว
ไร้สาระนะครับหวังไว้ว่า
พี่เปิ้ลครับ
ครับ
อาวุโส อแรกครับอาวุโสสุดช่วยบอกหน่อยฮะ
อืม
ฮะ
นอกจากความอดทนอดกลั้นในการเป็นเพื่อนกันแล้วจริงๆแล้วเพื่อนเนี่ยใช้อะไรเป็นการรักษาให้มันอยู่คงทนยาวนาน
อืม ง่ายๆมีอยู่สี่อ
ครับ อแรก
อแรกอแรกที่เราคบกันได้
คืออาวุโสสุด คืออาวุโสสุด
อาวุโสเนี่ย อ่ะอแรกอาวุโส
ออสองเอา
อที่สองออทิสติก
อืม
เออออทิสติกเราต้องมีความเป็นออทิสติกด้วยกันนะฮะภาษา
บ้าบอบ้าบอ
สามสาม
ไทยเอ่อสามเนี่ยอส่วน
กูเอาไม่ถึงสี่
อส่วน
อส่วน
อืม
อ๋อส่วน
คือจะต้องมีส่วนของกันและกัน
ออทิสติกดีกว่า
อ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟัง
อ๋อ
อ
เหตุผลพี่สิพี่มีเหตุผลทุกอย่างนะ
อ๋อ อ๋ออส่วน
อส่วนอส่วน
อืม
ส่วนแต่ละหลายส่วนมารวมกัน
เออ
อืม
ใช่เออ
ส่วน
อืม
อที่สี่
อ๋อที่สี่
อที่สี่
นี่
อะไรครับ
เอง
เองเองเองว่าไง
โอ้
เองมาร่วมกับข้าด้วย
วะ
อื
สามคน
ม
อ๋ออ๋อที่สี่
อ๋อ อ๋ออ๋อเองก็รู้ว่า
Sornram จะเป็นอ๋อ
เองมาร่วมกับพวกข้าด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อที่สี่คือเองนั่นแหละที่จะต้องมาร่วมกับข้าอ่า
อื ม
พูดตามด้วยนะ
อะไรวะ
อันนี้พูดตาม
นี่จ้องเลยอ่ะ
ก็ตามใจหนุ่มอะเนี่ย
นี่นี่นี่มองแล้วคิดเขาคิดเรื่องเขา
เขาคิดเรื่อง
ผมคิดเรื่องผมพี่เปิ้ลคิดเรื่องพี่เปิ้ล
ไม่เขาเขาดีใจเขาเล่นตามหนุ่มเพราะว่าออที่สี่เขาไม่ได้คิดไว้เขา
พี่ก็จะตามใจหนุ่มอ่ะ
เออ
ใช่แต่แต่คือว่า
ไปไม่
สังเกตไหมครับถ้าเขาคิดอะไรไม่ออกคุณสังเกตเลยเมื่อกี้
อืม
เออ
เขาเขาเขาแสดงอาการทุกครั้งเวลาคิดมุกอะไรไม่ออกปากก็
เออ
ไปดูไว้นะ
ตาโตไว้ก่อน
เดี๋ยวพอพอคุณยิง
ตาโตแล้วอย่างเงี้ย
ตาโตไว้ก่อน
คำถามอะไรดิเขาคิดไม่ออกอ่ะ
ตาโตไว้ก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อที่สิ ได้โอ้เอาเลยเอาเลยเพราะสังเกตเองเองอยู่ถูกแล้วแต่ไม่คิดก็
เองเอง
เอาจริงๆที่
อะไร
สังเกตดิ
จริงๆความรู้สึกของเพื่อนเนี่ยพี่เปิ้ลโตสุดพี่เปิ้ลช่วยบอกหน่อย
เออ
อืม
เอาใจใส่
ครับผมเอาใจใส่แล้วอะไรอีกครับ
เอาใจใส่
ครบแล้วไง
โอเคพี่หอยครับพี่
เอาใจใส่อันที่
พี่
หอย
สี่
หอย
ไม่ฮะก็เข้าใจกันแค่นั้นเองเข้าใจว่า
โอ้
ความเข้าใจ
แต่ละคนเป็นยังไงไอ้นี่เป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนี้มันไม่
ครับ
perfect กันทุกคนหรอกไอ้นี่เลวบางเรื่องไอ้นี่เลวบางเรื่องไอ้นี่เลวบางเรื่องไอ้นี่ดีบางเรื่องก็ต้องรับกันให้ได้เราก็อยู่กันได้สบาย
ครับ ครับ ครับผม
อืม
อืม
เอาใจใส่
แล้วอีกมันอีกสี่อ
ครับผม
ออะไรบ้าง